สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ วันนี้เข้ามาตัดนะครับ ผลลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้ในสวนนะครับ ซึ่งเป็นในกลุ่มชุดที่2ก็เริ่มทยอยตัดกันแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ เริ่มที่จะสุกเยอะแล้ว นะครับ ก็ตัดให้กับ ลูกค้าที่เขาสั่งจองเอาไว้นะครับ เพราะว่าช่วงที่ไม่มีผลนะครับลูกค้าทักเข้ามาเราก็ให้เปิดจองเอาไว้นะครับ พอมีเราก็จะทักกลับนะครับ ก็ลูกค้าทิ้งข้อความหรือว่าทางไลน์ไว้ได้เลยนะครับ นี่ก็จะตัดลงไปส่งนะครับ วันนี้นะครับน่าจะได้ประมาณ 20 กว่ากิโลนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ การออกดอกก็จะพร้อมๆกันเยอะ นะครับ แล้วก็จะมีรุ่นหลัง ซึ่งการออกดอก ชุดนี้ก็อีก สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาน่าจะปลายปีเลยนะครับ ส่วนชุดอื่นก็ส่วนใหญ่ก็ช่วงนี้จะตัดได้ กันยาจะตัดได้ นะครับก็ชุดนั้นก็อีก กันตุลานะครับ แล้วก็ชุดสุดท้ายน่าจะเป็นพฤศจิกาเดี๋ยวเราจะมาตัดนะครับ มาสองคนลูกชายนะครับอ้าวพี่ปันตัด นี่ครับ เวลาตัดก็นี่ช่อนี้ตัดได้แล้วนะครับ ครับโอเค นี่เอาโชว์ให้ดูหน่อย นี่นะครับ นี่เราก็เริ่มตัดแล้วนะครับหนูช่อนู้นเดี๋ยวต้องปีน นะครับ ต้นนี้ก็ค่อนข้างที่จะ มีหลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวขึ้นดูก่อน อันนี้ก็คือ รุ่นหลังนะครับ ไม่ได้หลังสุดนะครับ เพราะหลังสุดก็จะเป็นในชุดที่ ดอกมาหลัง นี่นะครับช่อนี้ นะครับ ก็เลือกนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็เลือกทยอยตัด ที่เป็นรุ่นที่ตัดได้นะครับ ไปส่ง นี่ก็จะแต้ม อย่างนี้ส่งได้ไกลนะครับ ถ้าดำ ก็จะส่งได้พื้นที่ใกล้ นี่นะครับ นี่ก็ ตัวนี้ตัดได้หมดแล้วนะครับนี่เอาพี่ปันมาตัดกิ่งนี้ เอาขึ้นมาเลยนี่นะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ อันนี้ก็ใช้เลื่อยก็ได้นะครับเลื่อยก็ได้กรรไกรก็ได้นะครับ เนี่ยชุดนี้ก็จะประมาณพฤศจิกานะครับ ก็ยังพอจะมีนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นช่วงของตุลานะครับตุลาพฤศจิกา2 เดือนนี้ยังมีนะครับ เพราะหลายต้นดอกเนี่ยโซนนี้ดอกค่อนข้างที่จะ พอเริ่มจะบาน นะครับ ส่วนชุดที่ กันยาตุลา นะครับ ตุลาก็จะเป็นในกลุ่มของพวกนั้น นะครับ ส่วนพวกที่สุกเนี่ย อันนี้ก็ ตัดได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะน่าจะได้เป็น 20 กิโลนะครับวันนี้ เพราะว่าฝั่งนู้นก็ยังมีอีกหลาย พี่ปันเอากรรไกรแล้วก็เลื่อยมาเลยเอาไม้หมดเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาตัด โซนนี้ก่อน ก็เดินดูนะครับบางแถวมันก็ ลงอยู่ 2-3 ต้นเพราะว่าชุด2เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นพร้อมกันนะครับมันจะทยอยเป็น นี่ชุดนี้ นี่ กิ่งนู้นนะครับ ดกจน นะครับดกจนกิ่งมันห้อยเลย ครับ นี่ต้นนี้ก็ ช่อต่ำๆลูกดำๆอย่างนี้คือตัดได้หมดเลยนะครับ ลำไยคริสตัลสีม่วงเนี่ยข้อดีคือเวลาตัด เวลาสุกเราดูง่ายนะครับถ้าลูกสีดำ ใกล้จะดำใกล้จะม่วงเนี่ย มันสุกแล้วเราตัดได้เลย งั้นเวลาตัดเนี่ยมันจะดูง่ายนะครับ นี่ก็ โซนที่กำลังออกดอก ต้นนู้นนะครับ นู่นครับช่อนั้น ผลนะครับเยอะมากเลยลูกเล็กๆนี่ที่ตัดลงมาแล้ว ครับ ก็ นี่ คือลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้นะครับ ก็คือในสวนของเรานะครับปีนี้นะครับรุ่นนี้ผมก็ขายอยู่นะครับเพราะมัน เป็นต้นหนุ่มเราก็ขายอยู่350 บาทรวมส่งนะครับอันนี้ก็แบ่งกันไป ทดลองชิมนะครับทดลองทานกันนะครับส่วน รุ่นต่อไปนะครับก็จะประมาณ ต้นปีกุมภามีนาเมษา นี่ชุดนี้มันออกปลายนะครับชุดนี้ถ้าติดไปถึงธันวาเนี่ยนะครับผมกลัวว่าฝนตกเยอะมันจะไม่หวานจัดนะครับช่วงนี้มีฝนสลับแดดบางต้นนะครับที่ยังกิ่งที่ยังไม่ออกมันก็จะออกอีกมา ครับก็เป็นเกือบทั้งปีนะครับ ช่อไหนที่หมดลูกแล้วนะครับก็แตกยอดแล้วก็กำลังจะเป็นดอกอีกช่อไหนที่รอบแรกไม่เป็นนะครับก็จะ มาเป็นอีก นี่ดูครับดู ที่เป็นเม็ดๆนี่คือลูกขึ้นลูกหมดแล้วนะครับเนี่ย ช่วงนี้ระวังที่สุดก็คือผีเสื้อนะครับจะมาเจาะแล้วก็จะเป็นหนอนได้ ครับโอเคนะครับถ้าสนใจก็ทักข้อความนะครับเพจปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้สงขลานะครับหรือทักใน YouTube หรือทักมาใน LINE นะครับที่เบอร์ที่ขึ้นนะครับ ก็สั่งจองมาได้นะครับผมครับสวัสดีครับ